ภาพข่าวนี้นะคะ ต้องกราบประทาน วโรกาสขอพระบรมราชานุญาตนะคะ เป็นภาพที่ในหลวงรัชกาลที่สิบ พระราชทานเลี้ยงวันประสูติพระองค์ที ทรงตัดเค้กประทานพระสหายนะคะ เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ พอดี took zaa เพิ่งเห็นนะคะ แล้วก็อ่านดูแล้วประทับใจก็เลย นำภาพมาแบ่งปันให้ เพื่อนๆนะคะ ที่ยังไม่มีโอกาสได้ชมไปพร้อมกันนะคะ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดงานพระราชทานเลี้ยง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ทรงเจริญพระชันษา สิบสาม ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีพระสหายมาร่วมในงานพระราชทานเลี้ยงด้วย โอกาสนี้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเค้กวันประสูติตกแต่งเป็นภาพรถยนต์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ พร้อมทรงตัดเค้กประทานแก่พระสหาย พระเจ้า ทีปังกรรัศมีโชตินี้นะคะ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ ประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ ณโรงพยาบาลศิริราช พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชหัตถเลขา ขนานพระนามว่า พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกร รัศมีโชติ อันมีความหมายว่า ผู้ทำประทีป คือปัญญาให้สว่างกระจ่างแจ้ง ผู้ทำเกาะคือที่พึ่งให้รุ่งเรืองโชติช่วง และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีพระราชพิธีสมโภชเดือน และขึ้นพระอู่ ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ทรงสนพระทัยกิจกรรมกีฬาและการออกกำลังพระวรกายอาทิ กีฬาขี่ม้า สกี ว่ายน้ำ จักรยานและปีนเขา รวมทั้งสนพระทัยศึกษาธรรมะ โดยเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศลอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้ยังทรงเป็นแบบอย่างในการทำกิจกรรมจิตอาสา สนองพระราโชบายของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ในภาพนะคะ ข้าพุทธเจ้าชื่นชมเสื้อของ ในหลวงรัชกาลที่สิบมากเลยนะคะ เสื้อสีแดงสวยมากและ ท่านทรงแต่งตัวเป็นวัยรุ่นมากนะคะ มองข้างหลังเนี่ยนึกว่าเป็นพระสหายของพระองค์ทีนะคะ ก็มาให้ทุกท่าน ได้ชมกันนะคะ คือพอที่ท่านอยู่เยอรมันนะคะ พระองค์ก็ ใช้ชีวิตเหมือนสามัญชนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ซึ่งก็ต้องมีเวลาส่วนพระองค์นะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ เอ่อเราคนไทยนะคะ ได้เข้าใจ พระองค์ท่านให้มากขึ้นนะคะ อืม เป็นพระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์ซึ่งอยู่ในยุค ห้าจี นะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะ ได้ส่งกำลังใจส่งความรัก ความภักดีนะคะ ให้พระองค์ท่านได้มีกำลังใจ ที่จะปฏิบัติภารกิจแล้วก็เอ่อ ผ่านเรื่องร้ายๆในขณะนี้ไปนะคะ ขอจงทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ